ถ้าคุณทำงานหนักแต่เงินก็ยังขาดแคลนอยู่ ถ้าคุณพยายามเก็บแต่ความมั่งคั่งก็ยังไม่เพิ่ม หรือถ้าคุณนั้นรู้สึกว่าคุณไม่เคยอยู่ในพลังงานของเงินจริงๆสักที อย่าเพิ่งโทษโชคชะตาครับ อย่าเพิ่งโทษระบบ เพราะพลังของเงินไม่ได้เริ่มต้นที่ธนาคารหรือว่าโลกภายนอก แต่มันเริ่มต้นที่พลังในจิตใจของคุณ ถ้าคุณนั้นจูนคลื่นเงินได้ตรง ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Bob proctor สอนว่าความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่ผลลัพธ์ของการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของพลังงานที่คุณส่งออกไปเกี่ยวกับเรื่องของเงินและความมั่งคั่ง จิตของคุณก็คือสนามพลังแม่เหล็ก ถ้ามันปฏิเสธเงินในระดับลึก คุณจะไม่มีวันดึงดูดเงินได้เลย แต่ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนพลังจิต แม้สิ่งเล็กๆ ก็สามารถดึงดูดเงินได้ เพราะเงินคือพลังงานที่ตอบสนองต่อจิตใจที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์เท่านั้น และต่อไปนี้คือแนวคิดของ Bob proctor เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเงิน จิตและความมั่งคั่ง ข้อหนึ่ง ความคิดเรื่องเงินคือสนามพลังงานตัวจริง เงินนั้นไม่ใช่แค่กระดาษเท่านั้น แต่มันคือพลังของคลื่นความถี่ และคุณก็จะดึงดูดมันได้ก็ต่อเมื่อ จิตใจของคุณนั้นส่งคลื่นพลังตรงกับมัน คนที่กลัวเงิน กลัวไม่มีเงิน กลัวว่าตัวเองนั้นจะทำได้หรือเปล่า ไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ จะผลักเงินออกไปโดยไม่รู้ตัว จิตคุณคิดว่าเงินนั้นเป็นเรื่องยากหรือเปล่าครับ ถ้าใช่ พลังงานเงินในตัวคุณก็กำลังต่อต้านอยู่ เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่เปิดคลื่นรับมันเท่านั้น จำไว้ว่าเงินคือเพื่อนรัก ถ้าคุณไม่กลัวมัน ข้อสอง ความเชื่อเรื่องเงินที่ฝังมาจากวัยเด็ก กำลังคุมคุณอยู่เงียบๆ คุณเคยได้ยินพ่อแม่บอกไหมครับว่าเงินเนี่ยมันหายาก ต้องโตก่อนนะถึงจะใช้เงิน หรือว่าต้องประหยัดเอาไว้ ไอ้นั่นมันพวกคนรวย เคยได้ยินคำนี้คุณๆไหมครับ Bob proctor ชี้เห็นว่าความเชื่อที่เป็นโปรแกรมจิตเรื่องของการเงินของคุณ อาจจะไม่ได้เป็นของคุณเลยนะครับ มันเป็นของพ่อแม่ปู่ย่าตายายและสังคมที่เขายัดเยียดให้กับคุณ มันมาจากสังคมต่างๆ ที่คุณนั้นจดจำเอาไว้ตั้งแต่วัยเด็ก ที่มันฝังว่าเงินนั้นเป็นของคนโลภ หรือว่าคนเราเนี่ยจะรวยมันก็ต้องรวยยาก จิตของคุณจะยึดความเชื่อนั้นเอาไว้ และแอบต่อต้านความร่ำรวยเสมอ จงเช็คว่าคุณรู้สึกผิดเมื่ออยากรวยไหม ถ้ามีเงินเยอะคุณรู้สึกผิดไหม ถ้ามีความรู้สึกต่อต้าน คลื่นเงินนั้นก็จะถูกรบกวน จงปลดปล่อยความเชื่อเก่าๆ แล้วลองเขียนออกมาดูครับว่าความเชื่อเก่าเรื่องการเงินของคุณนั้นคืออะไร พ่อแม่เคยบอกคุณว่าอย่างไร แล้วถามตัวเองว่านี่เป็นความเชื่อของฉันหรือของพ่อแม่ ความเชื่อที่แท้จริงครับจะต้องสนับสนุนคุณ เสริมพลังไม่ใช่ดูดพลังคุณนะครับ ข้อสาม ความรู้สึกขอบคุณคือแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลังที่สุด คุณไม่ต้องรอมีเงินก่อนจึงจะรู้สึกขอบคุณ แต่คุณจะต้องขอบคุณล่วงหน้าในระดับจิตวิญญาณซะก่อน เงินต่างๆจากทุกช่องทางจึงจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามา เพราะว่าพลังของการขอบคุณคือการส่งสัญญาณว่าฉันมีอยู่แล้ว การขอบคุณเท่ากับพลังงานที่มีคลื่นสูงมาก จงขอบคุณเงินทุกบาทที่คุณมี ไม่ว่าจะน้อยแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณเงินที่เคยได้รับมา เคยใช้ไปในอดีต เงินจะไม่ไปจากคนที่รักมันขอบคุณมันอย่างสงบสุข เงินจะรักคนที่รู้สึกมีการสำนึกรู้คุณ ไม่ใช่คนที่รู้สึกขาดแคลน ข้อสี่ การจินตนาการว่าคุณร่ำรวยมีเงินแล้ว มันคือการปลุกคลื่นแม่เหล็กของเงิน Bob proctor เชื่อว่าจินตนาการที่มั่นคง สามารถสร้างสนามพลังงานที่ดึงเงินเข้ามาได้จริง เมื่อคุณนั้นมองเห็นตัวเองใช้เงินได้อย่างมั่นใจและสงบสุขกับเรื่องเงิน จิตใจของคุณก็จะเริ่มสร้างประสบการณ์แบบนั้นให้เกิดขึ้นจริง จินตนาการคือคลื่นที่เริ่มเปลี่ยนความเป็นจริง เมื่อคุณนั้นเห็นตัวเองเป็นคนมั่งคั่ง คุณจะสามารถมั่งคั่งได้ แล้วคุณจงใช้ความรู้สึกมั่นใจ ตอนที่คุณจินตนาการว่ามั่งคั่งแล้ว เอามาใช้ชีวิตในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถมองเห็นว่าตัวเองมั่งคั่งและรวย แสดงว่าสนามจิตนั้นยังไม่แข็งแรงพอ ต้องฝึกบ่อยๆครับ ต้องฝึกอิน อิน แล้วก็อินให้ได้ทุกวัน ความอินเนี่ยคือกุญแจเลยครับ ข้อห้า เงินจะไม่วิ่งตามคนที่พยายามอย่างหนัก แต่จะวิ่งเข้าหาคนที่จูนคลื่นตรง หลายคนทำงาน สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าเงินก็ไม่เหลือนะครับ ในขณะที่บางคนดูเหมือนใช้แรงน้อยกว่า แต่กลับมีรายได้ไหลเข้ามา Bob proctor ชี้ว่าความมั่งคั่งนั้นไม่ได้ตอบแทนความเหนื่อย แต่ตอบสนองต่อพลังภายใน พลังความถี่สำคัญกว่าแรงทางกาย ในแต่ละวันคุณอยู่ในคลื่นพลังงานแบบไหนกัน ถ้าคุณนั้นก็ยังอยู่ในคลื่นขาด คุณจะเหนื่อยตลอดเวลารู้สึกหนักอึ้ง จงเปลี่ยนคลื่นแล้วเงินคุณก็จะเปลี่ยนทิศ ข้อหก ความกลัวเรื่องเงินคือสัญญาณว่าจิตของคุณนั้นยังต่อต้านความมั่งคั่งอยู่ คนที่กลัวแต่เงินจะหมด กลัวไม่มีเงินมากพอ กลัวล้มเหลวเรื่องการเงิน ก็จะส่งพลังไม่มั่นคงไปตลอดเวลา และนั่นก็คือคลื่นที่ขวางเงินไม่ให้คุณเข้ามา แม้คุณจะหาเยอะแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่เคยพอ เพราะว่าความกลัว ลังเล สงสัยนั้นก็คือสนามต่อต้านคลื่นนี้ จงสร้างพลังของความมั่นใจว่าคุณนั้นจัดการเรื่องเงินได้ พลังใจมั่นคงก็คือพลังเงินที่ไหล แทนที่จะกลัวลองถามเธอจะเปลี่ยนคลื่นนี้ได้ยังไง ข้อเจ็ด การพูดเรื่องเงินคือการส่งพลังให้เงินหรือว่ากันมันออก คำพูดเช่น ฉันไม่มีทางรวยหรอก หรือว่าเงินนั้นน่ะมันยากสำหรับฉันนะ เป็นเหมือนประโยคสั่งจิตครับ ว่าห้ามเงินเนี่ยไม่ให้เข้ามา ไม่ว่าคุณจะพูดเล่นพูดจริง จิตของคุณก็เชื่อทั้งนั้น ในทางกลับกันครับ ไม่ว่าคุณจะพูดเล่นพูดจริง ถ้าคุณพูดว่าเงินมาง่ายๆสำหรับฉัน คุณกำลังจูนตัวเองเข้าคลื่นที่มีอยู่แล้วครับ คำพูดของคุณนั้นคือคำสั่ง อารมณ์ก็คือตัวกระตุ้น จงระวังสิ่งที่คุณพูดแล้วก็รู้สึกเกี่ยวกับเงิน เพราะจิตคุณนั้นมันฟังอยู่เสมอครับ พูดใหม่คิดใหม่อารมณ์ใหม่ เงินก็จะไหลเข้ามาใหม่เช่นเดียวกัน เปลี่ยนจากคำว่าไม่มีทางเป็นยังไม่ถึงเวลาแต่กำลังจะมาก็ได้ครับ แปด เป้าหมายการเงินที่ชัดเจน คือแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุด เงินจะไม่มาหาแค่คนที่อยากรวยหรอกครับ แต่มันจะมาหาคนที่รู้ว่าต้องการเท่าไหร่เพื่ออะไร รู้สึกถึงมันได้แล้วครับ Bob proctor กล่าวว่าถ้าเป้าหมายการเงินคุณชัดสนามพลังก็จะชัด เวลาที่คุณเขียนเป้าหมายเรื่องเงินนะครับ จะต้องใส่จำนวน บวกกับความรู้สึกแล้วก็เหตุผล ถามตัวเองว่าจะใช้เงินนี้อย่างไร ความชัดเจนคือการสร้างสนามแม่เหล็ก อย่าขอเงินแบบกลัวครับ ให้ขอแบบมั่นใจ ข้อเก้า การแบ่งปันเงินด้วยความใจดีมีเมตตา คือการเปิดรับคลื่นที่ใหญ่ที่สุด Bob proctor สอนให้เรารู้ว่าการให้ครับ ด้วยพลังแห่งความมั่งคั่งแล้วก็จากหัวใจ คือการยืนยันกับจักรวาลว่า ฉันเนี่ยมีมากพอ ฉันมั่งคั่ง ฉันรวย แล้วความรู้สึกที่คุณมีอยู่แล้ว ก็จะดึงดูดพลังงานของความมั่งคั่งกลับมาให้คุณอย่างทวีคูณ การให้เงินคือการจูนคลื่น ฉันมั่งคั่ง ให้ด้วยความสุขไม่ใช่ความสงสาร ความขาดแคลน ทุกการให้ของคุณไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสังคมหรืออะไรก็ตาม จะดึงกลับในพลังเดียวกันก็คือความมั่งคั่ง ให้วันนี้แล้วคลื่นฉันมีแล้วจะกระจายไปทั่วจักรวาล ข้อสิบ พลังงานเงินเชื่อมต่อกับคุณค่าไม่ใช่แค่การทำงานเท่านั้น คนที่ได้เงินเยอะไม่ใช่เพราะว่าทำมากเสมอไป แต่เพราะเขาส่งมอบคุณค่ามากขึ้น และจิตที่มั่งคั่งก็จะโฟกัสที่ฉันจะสร้างพลังอะไรให้กับคนอื่นได้ คำถามไม่ใช่ฉันจะใช้เงินได้ยังไง แต่คือฉันจะให้คุณค่าแบบไหนต่างหาก จิตมั่งคั่งจะคิดเรื่องของผู้สร้างไม่ใช่แค่การสะสมเท่านั้น คุณค่าที่แท้จริงคือพลังที่ดูดเงิน และมันก็จะเข้ามาอยู่เสมอ ข้อสิบเอ็ด การคิดแบบคนที่มั่งคั่ง ก็สามารถทำได้ทุกๆวันนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อ ไม่ใช่ทุกคนนะครับจะรู้สึกรวย รู้สึกมั่งคั่งได้ทันที คุณจำเป็นต้องฝึกมันในแง่ของอารมณ์ กายภาพ คำพูด และแน่นอนครับทั้งหมดนี้มันก็เหมือนกับการให้เราออกกำลังกาย ฟิตกล้ามเนื้อ และทุกครั้งที่คุณรู้สึกพอ มี ควรค่า ดีพอ คุณได้กำลังเทรนจิตใจให้กลายเป็นแม่เหล็กการเงินตัวจริงแล้วครับ รู้สึกมีเนี่ยจะต้องฝึกทุกวัน เช่น ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ ก็ลองรู้สึกขอบคุณ สำนึกรู้คุณแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินที่เคยใช้ไปแล้ว เงินที่มีอยู่และเงินก้อนใหญ่ที่กำลังเข้ามา ฝึกใช้คำพูดที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ฝึกเขียนเป้าหมาย ฝึกนั่งสมาธิจินตนาการถึงเงิน ทุกวันครับ ไม่ว่าคุณจะทำในแง่ใดก็ตาม มันคือการย้ำคลื่นให้หนักแน่นครับ พลังเงินเนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์ครับ มันคือพฤติกรรมทางจิตวิญญาณ จะต้องฝึกบ่อยๆครับ ข้อ สิบสอง พลังจิตมั่งคั่ง คือพลังที่สร้างโลกใหม่ให้กับตัวคุณ Bob proctor ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อจิตใจคุณนั้นกลายเป็นสนามพลังแห่งความมั่งคั่ง โลกภายนอกก็จะเปลี่ยน เพื่อให้ทุกอย่างนั้นสอดคล้องกับมัน คุณจะดึงดูดผู้คน โอกาส ช่องทาง และเงิน ที่คุณนั้นไม่เคยคิดว่าคุณจะมีในชีวิตด้วยซ้ำ เพราะจิตของคุณนั้นไม่ใช่แค่คิดครับ มันจะกลายเป็นสนามแม่เหล็กแห่งเงินจริงๆ อย่าเปลี่ยนแค่รายได้ ให้เปลี่ยนคลื่นพลังงานจากโลกภายใน จิตมั่งคั่งก็จะดึงดูดโลกการเงินใหม่เข้ามา โอกาสใหม่ๆเข้ามา ผู้คนดีๆเข้ามา โลกภายนอกเปลี่ยน เมื่อจิตใจข้างในของคุณเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง พลังเงินจะเริ่มจากพลังงานทั้งหมดที่ฉันมี จำไว้ว่าเงินนั้นไม่ใช่ศัตรูของคุณ มันคือพลังงานครับ คุณอยากจะได้มันมากขึ้น คุณก็แค่ต้องปรับพลังงานสูงขึ้น และพลังนี้จะไม่เข้าหาคนที่มัวแต่กลัวมัน แต่จะเข้าหาคนที่เคารพมันจากจิตใจ คุณไม่ต้องพยายามเป็นเศรษฐีภายนอกก็ได้ แต่ขอให้คุณเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งจากโลกภายในให้ได้ซะก่อน แล้วโลกข้างนอกครับก็จะเปลี่ยนทุกอย่างให้มาสนับสนุนคุณให้ร่ำรวยครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ สองเล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูด มีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ สิบ ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับ ก็จะเป็นของ Neville Goddard เพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะ Neville Goddard นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Neville Goddard ก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับ Neville Goddard อันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับ รวมกันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ สอง อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ ซี เอฟ สอง อีบุ๊ก นะครับ สามารถทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับแจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับ อีบุ๊ก ได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ